ก็ได้ปากก็โอ้ยแต่เด็ดไอ้นี่มันเอาว่าทีมลงพี่เนี่ยไปเนาะโอ้ บาทเดียวได้สี่บ่ได้เสียบ่เสียบ่คุยนี่มาเบิ่ง
ไปเบิ่งดอก
ได้ก็สิได้โพด
เดียวเดียวเลยว่าติ
สีหนวดดีบ่
เดียวเดียวเลยบ่
เอาเอาเนี่ยไปตอกไว้แล้วนี่เนี่ยไปลามไว้
โอ้ยมันน่ะบัตรหมานตัว
มันก็สิมัน
มันบัตรหมานเขาเงินมาแต่ไกลเด้นี่เงินเงินมาซื้อบัตรนี่
มาเรียกถ่าย เรียกถ่ายบัตรนี่ยังล่ะ
แม่นก็จะมาจับมัดไว้แต่คืนนี้อะไร
เงินบ้านเฮานี่มันบ่หมาน
เลขถ่ายบัตรนี่ยังหมดเลย
รุ่นก็รุ่นเดียวกัน
บ่บ่
เงินมาแต่ไกลเด้เบิ่งแต่มันหมานนี่
มัน บานแล้วมันหามหาเลขมันหามหาเลขบัตรบ่แม่นบ่ได้ซื้อฮอดตัวบ่นี่พวกนี้บ่แม่นลงฟรี
รอดเดียวสี่ บ่เด้อโซ่ตัวให้เบิ่งแน่นี่ ตัวเขาพี่ พี่ใส่เราอยู่ในกระมังตัวเขาก็มี บัตรเขาพี่ เออ เขาซื้อบัตรเด้อเบิ่งแต่เขาหมานเป็นหยังนี่
ปล่อยลงมาจักตัวเด่น
ได้แต่ซุ่มเดียวบ่ได้แต่ซุ่มเดียวบ่บ่ได้หมายถึงว่าได้หมานแต่ซุ่ม
ฮะ เออพูนพูนเขาตึกอยู่พูนเขา
เอ๊ะพื้นเดียว
เออ
ก็อันพูดพวกมุนี่เป็นแค่ผู้ไปรับส่งปลา
ได้ละ ไอ้เฮพื้นเดียวได้ละเจ็ดสิบกว่าโล
เออ อืมอู้ยบาทเบี้ย
ได้ก็สิได้พูดมึงได้ไปหาเงี้ย
หามออกไปเรื่อยๆเนาะ
บ่นี่จะได้ละสิไปเอารางวัลซะนี่
หากับโซ่กันบ่เราสู้กันโซ่
เดี๋ยวมันสิพยร่องอาจสิเราสิได้เข้าโรงพยาบาล
นี่ตัวที่สี่ตัวที่สี่ออกมาได้เลยต้องไปซื้อ.